สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องบ่าวเข้มระนอง วันนี้เราก็จะมี แนวทาง ตัวเลขกันนะครับ แล้วก็ มาดูกันนะครับ เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขเฉยๆนะครับ ทาง ช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เป็นแค่เพียงการวิเคราะห์ตัวเลขตามสูตร เมื่อพร้อมแล้ว มารับชมกันได้เลยนะครับ วันนี้เราลองมาวิเคราะห์ หวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ 23 นะครับ มกราคมนะครับ 2567 นะครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับ ตัวเลขที่ วิเคราะห์ได้มาตามสูตรนะครับก็คือ มี 6 ตัวดังนี้นะครับ ตัวที่ 1 ก็คือเลข 6 นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือเลข 3 นะครับ ตัวที่ 3 คือเลข 1 ตัวที่ 4 ก็เลข 0 ตัวที่ 5 คือเลข 4 ตัวที่ 6 คือเลข 5 นี่นะครับก็คือ เป็นตัวเลขที่ได้มาจากสูตร คราวนี้เราก็ลองมาดูกันนะครับว่า เราเอาไปใช้กันยังไงนะครับ นี่คือชุดตัวเลขที่เราได้นะครับ ก็มี 6 3 1 0 4 5 นะครับ การนำเอาไปใช้ก็มีดังนี้นะครับ เลขวิ่งเนี่ย แล้วแต่เราจะเอานะครับ ชอบตัวไหนก็วิ่งตัวนั้น โดยที่มันมี 6 ตัวก็คือ มี 6 มี 3 มี 1 มี 0 มี 4 แล้วก็มี 5 นะครับ ส่วนเลข 2 ตัวนะครับ มีดังนี้นะครับ สักครู่นะครับ เลข 2 ตัวก็คือเราเอา เลข 6 ตัวเนี่ยมาเขาเรียกว่ามาจับคู่กันนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ โอเค เราไม่เอาเลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลเลขตองนี้ก็คือผมไม่ได้คำนวณนะครับส่วนเพื่อนเพื่อนจะเอาไปใส่ก็ได้ เดี๋ยวผมคำนวณให้เลยดีกว่านะครับจะได้ง่ายนะครับ เลข2ตัวมีดังนี้นะครับ2ตัวบน2ตัวล่างแล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไป ลงทุนเลยนะ จะเอาไปวิเคราะห์ดูนะครับได้แก่เลข 0 0 0 1 0 3 0 4 0 5 0 6แล้วก็มีเลข1 1 1 3 1 4 1 5 1 6 3 3 3 4 3 5 3 6 4 4 4 5 4 6 5 5 5 6แล้วก็เลข6 6นะครับ นี้แล้วแต่เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดูนะครับว่าจะ เข้าตัวไหนบ้างข้างบนข้างล่างนะครับ ก็ถ้าเป็นเลขชุดนี้ มันจะมีทั้งหมด ถ้า2ตัวมันมีทั้งหมด21เลขนะครับ21ตัวนะครับ ต่อไปก็ เรามาดู3ตัวกันนะครับ3ตัวจากสูตรที่ได้ก็คือจาก631 045มีดังนี้นะครับ6 3 1 0 4 5ก็ คำนวณเลยนะครับ มีทั้งหมด20เลขนะครับไม่รวมเลข หามเลขตองนะครับ มีดังนี้นะครับ 0 1 3 0 1 4 0 1 5 0 1 6 0 3 4 0 3 5 0 3 6 0 4 5 0 4 6 0 5 6 1 3 4 1 3 5 1 3 6 1 4 5 1 4 6 1 5 6 3 4 5 3 4 6 3 5 6 4 5 6 นี่นะครับเป็นเลข3ตัวนะครับ อันนี้ไม่รวมเลขตองเลขหามนะครับ ก็คือสรุปวันนี้นะครับฮานอยที่เราคำนวณได้จากสูตรนะครับ มันก็จะมีเลข631 045นะครับนี่ก็คือเลขจากสูตรนะครับ ถ้าวิ่งก็คือวิ่งตัวเดียวนะครับก็มีเลข631045ทางบนทางล่างแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะครับว่าจะเอาตัวไหนนะครับส่วน2ตัวก็มีดังนี้นะครับ มี 0 0 0 1 0 3 0 4 0 5 0 6 1 1 1 3 1 4 1 5 1 6 3 3 3 4 3 5 3 6 4 4 4 5 4 6 5 5 5 6 6 6นะครับ ส่วนเลข3ตัวก็มี 0 1 3 0 1 4 0 1 5 0 1 6 0 3 4 0 3 5 0 3 6 0 4 5 0 4 6 0 5 6 1 3 4 1 3 5 1 3 6 1 4 5 1 4 6 1 5 6 3 4 5 3 4 6 3 5 6 และ 4 5 6 นะครับ นี่ก็คือเป็นเลขแนะนำนะครับก็คือ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ว่าหวยออกจะเป็นยังไงนะครับเป็นเลขจากการวิเคราะห์นะครับ ก็ยังย้ำอีกครั้งนะครับว่า ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ก็คือเป็นการ วิเคราะห์จากสูตรตัวเลขเฉยๆนะครับ มาดูกันว่ามันจะตรงหรือเปล่า นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์และให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยว คืนนี้เราจะมาดูผลกันนะครับ พร้อมกับตัวเลขชุดใหม่ สวัสดีครับ